ทานนะอานนท์ ศีลละไม บุญจะสำเร็จด้วยการรักษาศีลนะ อานนท์ บุญจะสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาไม่ใช่เสียงมาคุยกันจอแกกจอแกเหมือนทะเลาะกัน พุทธเจ้าตรัสนะ รู้ไหมอานนท์ทำไมบุญจึงเกิดขึ้น ด้วยทานนามัยศีลละไมและภาวนามัย อานนท์ อามันเตสิเธอจงเรียนเอา ทานและยามิจงจำให้ขึ้นใจนะ ทานนั้นประกอบไปด้วยองค์สาม ถ้าองค์สามไม่สมบูรณ์แล้วทานนั้นก็ไม่สมบูรณ์ องค์ประกอบสามประการนั้น คืออะไร องค์ประกอบของทานนามัยศีลมัยและภาวนามัย ก็คือกายเป็นองค์ที่หนึ่ง วาจาเป็นองค์ที่สอง ใจเราเป็นองค์ที่สาม ถามถึงทานนามัยสิมันเกี่ยวอะไรกับกาย เหมือนกับพ่อพระแม่พระมากันในวันนี้ ต้องการทานไม่ใช่เหรอ ต้องการใส่บาตรหยาดน้ำใช่ไหม หวังบุญหวังกุศลใช่ไหม กายเรามาแล้วกายเป็นทานอย่างไร กายเราเสียสละแล้วจากบ้านไม่ใช่เหรอ ข้าวปลาอาหารทำมาจากบ้านไม่ใช่เหรอ เราเสียสละแล้วมนุษย์เนี่ยแปลว่าสัตว์ใจสูง การแสดงน้ำใจถึงมหากรุณาธิคุณวันนี้เป็นวัน บุญที่จะเกิดขึ้นในการทอดกฐิน จึงได้เสียสละกายตัวเองพร้อมกับวัตถุทานเข้าใจไหม นำมาแล้วด้วยกาย องค์ประกอบที่หนึ่งก็คือกาย เป็นทานแล้ว แล้ววาจาเราล่ะ เราตั้งสัจจะแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้ พรุ่งนี้ฉันจะทำอาหารและจะดำไปด้วยตัวเอง จะไปใส่บาตรหยาดน้ำ ที่วัดป่าแสงธรรม พอเป็นงานทอดกฐินเป็นงานบุญบุญตั้งขึ้นแล้วที่ป่าแสงธรรมนี้ เราจะต้องไปเอาให้ได้วาจานั้น จึงเป็นสัตว์เป็นศีล นำมาแล้วซึ่งข้าวปลาอาหารพร้อมทั้งกายตัวเอง นี่เป็นองค์ที่สอง องค์ที่สาม ใจของเรามโนธรรมของเราที่มีอยู่ในใจแล้ว เราพร้อมแล้วด้วยกาย เราพร้อมแล้วด้วยวาจา ใจของเรานั้นจึงบริสุทธิ์ผุดพอง เกิดความปิติความปราโมทย์ กายก็มีกำลังแล้ววาจาก็มีกำลังแล้ว ญาณตัวที่ยังรู้คือมโนจิตของเรามันนึกถึงแล้วว่าบุญแน่นอนเราจะไปทำบุญทำกุศลสร้างบุญสร้างกุศล เมื่อเรามาแล้วภาวนาแปลว่าการเจริญ เจริญอะไร เจริญ ด้วยจิต ที่เสียสละแล้ว ทุกสิ่งอย่างที่นำมาแม้แต่กายวาจาและใจ ข้าพเจ้าเสียสละแล้วจึงนำมา การภาวนาของจิตใจจึงบริสุทธิ์สะอาดและบริสุทธิ์มาก เป็นทางเข้าสู่องค์มรรค เมื่อจิตของเราเข้าสู่องค์มรรคมันถึงสงบ ระงับ องค์ของมรรคข้อสุดท้ายว่าอย่างไร สัมมาสมาธิใช่ไหม สัมมาสมาธิแปลว่าการตั้งใจมั่น คือตั้งใจเจริญฌาน ฌานเขาแปลว่าอะไร แปลว่าการเพ่ง เพ่งอะไร อัสสาสะปัสสาสะหรือว่าอานาปานสติ ลมหายใจเข้าออก เพ่งทำไมเพ่งเพื่อจะให้รู้รู้ว่าลมอัสสาสะปัสสาสะเบาหรือละเอียดสั้นหรือยาว มันเข้าสัมผัสในจิตใจเองนั่นเขาเรียกว่าญาณ รู้ได้อย่างนี้ จิตของเราตั้งมั่นอยู่ใน ทานนามัยศีลมัยแล้วภาวนามัยไหม ใจของเรามโนธรรมมหฤทัยของเราเนี่ย เราพร้อมแล้วใช่ไหมจึงเสียสละมาเราเสียสละมาแล้ว กำลังของเรามันเกิดขึ้นเท่ากับเรามีศรัทธาความเชื่อ เราเพียรกระทำได้เท่าที่เรากระทำได้ สติของเราก็เตรียมพร้อมมาแล้วอย่างสมบูรณ์แล้ว นึกคิด ชอบอยู่แล้ว สมาธิเราจึงมีความมั่นคงในการพิจารณากายวาจาและใจอันเป็นองค์ของทานนามัยศีลมัยและภาวนามัย มาดูเห็นแล้ว เราจึงมาด้วยความสงบระงับ ระงับกายให้มันอยู่ตามปกติของธรรมชาติ ระงับวาจา ให้มันอยู่ตามหลักของธรรมชาติ ระงับใจ ให้มันว่างออกสิ ให้มันเกิดความกว้างขวาง สมกับเป็นลูกหลานของพระตถาคตเข้าใจไหม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เข้ามาสู่ลานธรรม คือวัดแสงธรรม ต้องทำใจเราให้ได้สิ อย่างนั้นถ้าเราหว่านข้าวลงไปในพื้นแผ่นดิน เกิดมาต้นหนึ่งก็รวงหนึ่งรวงหนึ่งเมเม็ดมีมีเม็ดข้าวรีบๆอยู่ในรวงข้าวนั่นชอบไหม หรือไม่ชอบถ้ารวงหนึ่งมันเต็มหมดทุกเม็ดล่ะ จะดีไหมโยมพ่อจะดีไหม ถ้ามีเม็ดลีบชอบไหม ถาม กายเราสิ ถามวาจาเราสิถามใจเราสิ ใจเราบริสุทธิ์แล้วใช่ไหม ใจเราดิพร้อมด้วยความสงบแล้วใช่ไหม ถามกายสิ <coughs> กายเอ๋ย มึงพร้อมด้วยทานหรือยังวาจาเอ๋ยมึงพร้อมด้วยวาจาหรือยัง มึงพร้อมด้วย พร้อมด้วยทานหรือยัง ใจเอ๋ยมึงพร้อมด้วยทานแล้วใช่ไหม ดูเข้ามาสิในองค์ประกอบสามอย่างอยู่ในทานนามัยอันเดียว แล้วถามเอก กายเอ๋ยตัวกูเอ๋ย มึงสะอาดบริสุทธิ์ไหม ถามวาจาอีกสิ วาจาเอ๋ยมึงสะอาดบริสุทธิ์ไหมในคำพูด กายเอ๋ยวาจาเอ๋ยใจเอ๋ยเหล่านี้แหละ มึงมีภาวนาใหม่ไหม หลักเดียวกันทั้งสามอย่าง กายพร้อมด้วยศีลกายพร้อมกายพร้อมด้วยทาน กายพร้อมด้วยศีลกายพร้อมด้วยภาวนา วาจาพร้อมด้วย ทานวาจาพร้อมด้วยศีลวาจาพร้อมด้วยภาวนาใจของเราก็เหมือนกัน ใจของเราเนี่ยถ้าบริสุทธิ์สะอาดหมดจดแล้วเนี่ยใจเราต้องพร้อมด้วยทานสิ ใจเราต้องพร้อมด้วยศีลสิ ใจเราต้องพร้อมด้วยการเจริญภาวนาสิ ทานนั้นจึงจะสมบูรณ์แบบ ถึงจะน้อย แต่มันก็มีกำลังมาก กำลังห้า ศรัทธาพละ มีความเชื่อความเลื่อมใสเป็นศรัทธาที่หนึ่ง วิริยาพละ มีความเพียรความพยายามในการมากระทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมาให้เห็นในภพนี้และในภพหน้า เป็นความเพียรเรียกว่าวิริยาพละ ความเพียรเราเป็นกำลัง สติพละ จิตของเราตั้งจิตระลึกอยู่แล้วตั้งแต่เราจะทำอย่างนั้นเอาอันนี้เอาอันนี้ต้องเข้าใน ลานธรรมอันเป็นวัดแสงธรรมให้ได้ เราก็นำมาแล้วเห็นไหม สติพละเนี่ยสมาธิพละ ดิ่งตรงแน่นอน จะต้องวัดแสงธรรม เราก็มาถึงกันแล้ว ปัญญาพละล่ะ มาแล้วเราได้ทำทอดทานถวายทานข้าวปลาอาหาร กายของเราเสียสละวาจาเสียสละใจเราเสียสละ นี่แหละตัวบุญ อยากจะเห็นง่ายๆไหมบุญไม่ต้องสงสัย บุญแท้ๆหนอเรายังมีเท้าของเราเดินมาทำมาทำเอาบุญใช่ไหม คนอื่นมีเท้าแต่เขายังไม่สามารถเดินมาสร้างบุญสร้างกุศลได้เท้าของเราจึงเป็นบุญ มาแล้วได้พากันนั่งก้นก็เป็นบุญอีกได้มานั่งฟังได้มาทอดทานมือได้ยกมือประนมขึ้นไม่ใช่เหรอ มือก็เป็นบุญ ตาเราเห็นไม่ใช่เหรอตาก็เป็นบุญเพราะเห็นถ้าคนตาบอดมันเห็นไหม เอวันนี้พูดมากเดี๋ยวอาจารย์ท่านจะว่ากูกูหิวข้าวแล้วนะสองโมงแล้วท่านจะว่าเอาขอโทษนะขอโทษนะอ่า เอาเอาท่านอาจารย์ว่าไงพ่อพระว่าไงเอาว่าไปเอวังแล้วเอวังแล้วเอวังแล้วฮะ เอาเอาเลยใช่ไหม
ตัวแทนของเราจะได้ยกภัตตาหารน้อมถวายน้อมประเคน
จัด
เราทุกคนตั้งใจสาธุการสามครั้ง
นั่งตรงนี้ลูกนั่งตรงนี้อ่ะ
พร้อมกันนะน้อมใจรับกุศลผลบุญไม่ฝังไว้ในใจ พร้อมกันสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา